อันนี้เป็นขนมพ่อแม่พี่น้อง เป็นขนม ขนมโมจิครีม โมจิครีมชีสผลไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ค่ะ เพีย ตากินแท้พ่อแม่พี่น้อง ตากิน ตากิน ตากิน
อิ่มแล้วลูก ทำไมไม่เอาสีนี้
กินพ่อแม่พี่น้อง
รสสตรอเบอรี่ อันนี้โกโก้ ช็อกโกแลตไหม
โกโก้มันจะขมๆ
ไม่ออกขม
น่ากิน
ชาเขียว
น่ากินแท้ น่ากินพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากินพ่อแม่พี่น้อง
10 บาทค่ะ
10 บาท
น่ากินมากพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากิน ค่ะ น่ากินพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวค่ะ
ขอบคุณนะคะ
กินพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน
10 บาทเลยจ้า
ค่ะ
ดูก่อนนะคะ
10 บาททุกอย่างเหรอคะ
ใช่แล้ว 10 บาทด้านล่างใช่เลยค่ะ ตามป้ายเลยค่ะ
ค่ะ แล้วข้างบนล่ะ
ข้างบนลูกละ 30 ค่ะ
ข้างบนลูกละ 30 ข้างบนลูกละ 30 เด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ นี่ 30 บาท
กี่ผลไม้ครับ ถามได้นะครับ กี่ครีมชีสครับ
นี่ ข้างล่างนี่ 10 พ่อแม่พี่น้อง ข้างล่าง 10 ค่ะ ข้างล่าง 10 ข้างบน 30 ว้าว น่ากิน น่ากินพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากินมากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่ากิน น่ากิน ค่ะ นี่ผลไม้ ผลไม้พ่อแม่พี่น้อง โมจิครีมชีส น่ากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่ากินแท้ น่ากินแท้ เออ น่ากินหลาย น่ากินหลายพ่อแม่พี่น้อง น่ากิน น่ากินพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น่ากินเด้อค่ะ น่ากิน น่ากิน ค่ะ เนี่ย สีสันน่ากินมาก พี่น้องเอ้ย น่ากินหลายค่ะ น่ากินพี่ มีไส้กล้วยเด้พ่อแม่พี่น้อง ไส้กล้วย แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ องุ่นเขียว องุ่นม่วง องุ่นแดง พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย เกรวี่ พ่อแม่พี่น้อง ค่ะ น่ากินมาก น่ากินมาก พ่อแม่พี่น้อง น่ากินค่ะ นี่ลูกละ 10 บาท ลูก 10 บาท ข้างล่าง 10 บาท ข้างเทิง 30 พ่อแม่พี่น้อง อุ้ย น่ากิน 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 น่ากิน
นึกว่าคนเยอะ
กินมาก
เป็นไหม
กิน